Maich
สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมหมายกับรายการหมายซีเอชาวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานอย่างเกม rov กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งกลับมาอีกครั้งสำหรับเจ้าตัว skin Omen Demonic Creation หรือว่า Omen หุ่นยนต์ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมและแน่นอนฮะกลับมาทั้งทีผมก็มีเซอร์ไพรส์ก็คือการเปิดสงครามของเหล่า skin หุ่นยนต์ในเกม rov ให้รวมกันอยู่ในแบบเกมเดียวกันสิบตัวสู้กันนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะแบ่งฝั่งสองทีมสู้กันหุ่นยนต์ทีมไหนจะชนะนะครับผมก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องไปสุ่มเพื่อเอา skin Omen Demonic Creation skin นี้ก่อนนะครับผมอ่ะก็กิจกรรมของเขาฮะเป็นการสุ่มนะครับผมซึ่งมันจะมีสุ่มครั้งแรกฟรีด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้รีบไปใช้สิทธิ์ซะเพราะมันฟรีนะครับผมครั้งแรกนะฮะยืนยันป้ายนะครับผมครั้งแรกผมต่อสู้ได้กี่แต้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยี่สิบแต้มนะครับผมแล้วก็ได้รับชิ้นส่วน rune สามร้อยนะซึ่ง ไอการสุ่มอ่ะมันมีแบบง่ายกับยากถ้าง่ายอ่ะมันจะเป็นของเจ้าตัวซิล skin นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายากมันจะเป็นของ Omen ตรงนี้นะครับผมแล้วก็การสุ่มของเขาจะมีแบบสุ่มปกตินะครับผมโจมตีปกติแล้วก็ใช้ท่า ulti นะครับผมซึ่งคูปองจะไม่เท่ากันถ้าใช้ท่า ulti อ่ะ damage มันจะคูณสิบเลยนะเว้ยลองดูผมใช้ปุ๊บโดน damage เท่าไหร่ดูนะฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห โดนไปสามร้อย damage ครับผมได้รับท่าเต้นลูกแก้วแล้วก็ชิ้นส่วน rune ถึง ห้าพัน ชิ้นส่วนเลยเฮ้ยใกล้ได้แล้วนะใกล้ได้แล้วนะครับผมอ่าโอเค เราก็ต้องทำ damage ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจัดไปฮะ แบบ ulti เลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาโดนเท่าไหร่ฮะรอบนี้ ห้าร้อยครับดอกนี้จุกๆไปที่ห้าร้อยนะครับผมเมื่อเราทำ damage ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จะได้ skin Omen นะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราได้ เค โอ อ่ะคือเราได้ Omen เลยเว้ยอ่ะก็ใครไม่รู้กติกาเข้าไปอ่านได้ตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมสังหาร เค โอ จะสังหารแล้วก็ได้รับ skin ทันทีนะครับผมโอเคผมก็จะสุ่มแบบ ulti ต่อเลยแล้วกันนะครับจะได้ว่องไวรวดเร็ว โอ้โหรอบนี้ได้ร้อยเดียวนะครับผมก็ถือว่าน้อยไปนะฮะก็ถ้าเกิดสุ่มแบบปกติอ่ะ มันจะมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบแล้ว เค โอ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าสุ่มแบบ ulti มันจะเป็นจากสิบอะเอาง่ายๆเราเพิ่มศูนย์ไปตัวหนึ่งอะสิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบก็กลายเป็นสองร้อยนะครับผมก็คือมันสิบเท่านั่นแหละนะฮะเดี๋ยวมาดูกันก็คือต่ำสุดอะแบบ ulti คือหนึ่งร้อยเฮ้ยเฮ้ยมีไฟขึ้น เฮ้ย ห้าร้อยสองทีเมื่อกี้ใช่ไหม หรือว่าทีเดียว What ผมเห็นห้าร้อยขึ้นนะเมื่อกี้อ๋อขึ้นห้าร้อยครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวสามารถได้ครั้งเดียว ห้าร้อยนี่คือ max ที่แบบทำ damage ได้นะสูงกว่าห้าร้อยนี่คือ เค โอ แล้วนะเหลืออีกแค่เจ็ดสิบแต้มอ่ะผมสุ่มแบบยี่สิบห้าดีกว่าสุ่มแบบยี่สิบห้าเดี๋ยวเพราะมันแค่เจ็ดสิบละ พอผมได้แบบ อ่าสิบนะครับผม <laughs> ผมได้แบบสิบนะ ตอนแรกมีคูปองอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับผม เจ็ดพัน เศษนิดๆนะฮะดูดูซิว่าเราจะเหลือเท่าไหร่เฮ้ยเราจะได้แค่แบบสิบจริงๆเหรอขอเยอะกว่านั้นหน่อยเพื่อนโอ้โหสิบแก เอาหน่อยเอาหน่อยเหลือสี่สิบเองถ้าเกิดผมสุ่มแบบสองร้อยสี่สิบอะคือต่ำสุดมันก็หนึ่งร้อยแล้วไงมันจะเสียคูปอง ไปโดย ใช่เหตุหรือเปล่าวะ เอ้ยยี่สิบแต้มอ้าวเรียบร้อยยี่สิบแต้มมาอย่างงี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะได้ skin Omen มาครับผมสิบแต้มก็สิบแต้มไปโอเคสังหารปีศาจเรียบร้อยได้รับ skin Omen แล้วนะครับผมนี่แถมได้ท่าเต้นได้ลูกแก้วได้คัมภีร์เยอะแยะเลยนะครับผมคือของเขามีให้เราเยอะและที่สำคัญผมเสียคูปองไปที่ประมาณ หนึ่งพัน ตีไปคร่าวๆอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย คูปองแล้วกันก็ถือว่าเสียไม่เยอะเท่าที่ควรนะ หนึ่งพันสองร้อย เพราะรู้สึกว่าตอนมาแรกๆ skin Omen skin นี้จะค่อนข้างได้ยากเลยแหละกิจกรรมเก่านะ รอบนี้ก็ได้อย่างอื่นมาด้วยนะครับเต้นได้อุปกรณ์ได้นู่นได้นี่มาด้วยนะกับ หนึ่งพันสองร้อย กว่าก็ถือว่าโอเคแต่ก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละถ้าเกิดว่าบางคนสุ่มแบบทีเดียวเลยได้ เค โอ ก็คือได้ skin นี้ไปเลยนะครับผมหรือบางคนแบบสุ่ม สองสาม ครั้งแต่ว่าไอ้ สองสาม ครั้งได้ห้าร้อยรัวๆก็คือแค่สามครั้งกว่าก็ได้ละ skin Omen นะครับผมหรือถ้าบางคนแบบดวงซวยจริงๆก็นั่นแหละครับ สิบ สิบ สิบรัวๆหรือว่าร้อย ร้อย ร้อยรัวๆนะก็เจ็บอยู่เหมือนกันอ่า Omen มีกรอบโปรไฟล์ด้วยสวยไปเดี๋ยวเรา ได้ Omen มาละไปเปิดสงคราม ศึกหุ่นยนต์ของเกม rov กันต่อเลยฮะ ไปลุยเลยฮะ ก็สำหรับความพิเศษนะครับผมของการเล่นในวันนี้นะก็คือ ไม่มีการจัด balance ฮีโร่ให้กับแต่ละทีมนะครับก็คือว่าแต่ละคนที่ผมเอามาแทบจะไม่รู้จักกันเลยนะแล้วผมอะส่งเลขห้องให้ทีละคนทีละคนนะครับผมและใครที่แบบเข้าก่อนเข้าหลังอะไรเงี้ยคือแล้วแต่เขาเลยนะครับผมเข้ามาแล้วอยากอยู่บนอยู่ล่างแล้วแต่เลยนะเพราะฉะนั้นก็เราจะเจอทีมที่แบบอาจจะเจอป่า สองสาม คน carry สองสาม ตัวอยู่ในทีมเดียวกันไม่ต้องแปลกใจนะฮะเออบางทีมมี fighter เยอะไม่ต้องแปลกใจนะอันนี้คือความสนุกอีกหนึ่งอย่างที่ผมจัดมาให้สำหรับการเล่นในวันนี้นะฮะมาดูฝั่งน้ำเงินกันบ้างฝั่งน้ำเงินนะฮะมีเป็น Omen นะฮะซานิสเอลสุเทลแอนนาร์แล้วก็ลิปโป้นะครับผมสังเกตได้ว่ามี offlane ถึงสามตัวและ carry สองตัวนะส่วนฝั่งสีแดงฮะมีเป็นอาดูอินมาลอดคิวเลน แวนแล้วก็เป็นเจ้าตัวอ่า อะไรวะหุ่นยนต์อะโอเมก้านะครับผมลืมชื่อไม่ค่อยเจอ ก็จะมี offlane สองตัว carry หนึ่งแท้งหนึ่งนะครับผมอ่าป่าหนึ่งนะ ถือว่าทีมแดงค่อนข้างจะสมดุลกว่าตัว แต่เรื่องของความโหดใน ความโหดเนี่ยก็คือต้องเป็นทีมน้ำเงินเลยแหละ ที่โหดมากๆนะครับผมก็ต้องมาดูกันแหละ ว่าทีมสมดุลหรือว่าทีมโหดทีม damage ใครจะชนะกับสงครามหุ่นยนต์แห่งโลกของ rov นะครับผมอ่าหากชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อบอกเราว่าชอบกันด้วย เราจะได้หาอะไรแบบนี้มาสรรหานะครับผมให้ได้ทำกันเออใช้คำว่าสรรหากันเลยนะ โอเค มาก็ใครมีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ด้วยนะครับผม รอซานิดโหลดสักแป๊บฮะ แล้วก็เริ่มเกมได้เลยนี่ ลุยฮะ นี่เริ่มมาก็ เต้นลองเชิงกันก่อนในบ่อนะฮะผมอ่าสำหรับฝั่งแดงนะครับ ทีมค่อนข้างจะสมดุลนะโอเมก้าโรมิงนะฮะผม แล้วก็มาลอดยืนเลนกลางแวร์เลนมังกรอดูอินเลน off นะฮะ ถือว่าเล่นได้เลยนะ ใช้ได้เลยแหละ เซตนี้ ส่วนทีมน้ำเงินฮะ ก็จัดมาให้เอลสุยืนเลนกลางฮะลิปโป้เป็นโรมมิ่งเทลเลนมังกรนะครับผม Omen เลน off และซานิดเข้าป่าฮะ ถือว่าแก้เกมได้ดีเลยฮะ ยิงไปจังหวะนี้เฉียดกกหูไปนิดเดียวฮะ แล้วลิโป้เข้ามางัดหน้าไปหนึ่งทีครับผม มาหลอดบอกก็มาดิครับผม สองหนึ่ง แล้วยังไงฮะ แล้วปาดเข้าไปแต่เหมือนตัวเองจะเจ็บเหลือเกิน แล้วโอเมก้ามาเติมไฟครับผมจังหวะนี้ stun เข้าไปโดนลิโป้ครึ่งหลอดฮะลิโป้กำลังจะตายแล้วกดฮิวขึ้นมาฮะ ไม่ยอมฮะ จะมีกลับไปสวนแต่ว่า damage ไม่พอจริงๆฮะเกือบไปเหมือนกันสำหรับลิโป้ตัวนี้นะ เลนล่างฮะแหวนตีนกอยู่เทลกดเอ้ยเทลบอก ตีมาตั้งนานขอบคุณครับผมที่ตีให้นะนี่เนี่ยอ่าตีให้เหรอตีให้เหรอลาซะเลยนะครับผมเลนบนนะฮะ Omen ปะทะอาดูอินนะผมเป็นเหมือนอาดูอินนะฮะจะเป็นฝ่ายโดนกดซะมากกว่านะด้วยความที่ Omen เป็นตัวแบบ top ๆในการยืนเลน off เลยแหละ ก็สำหรับการเล่นในวันนี้ผมไม่ได้เอาพวกตัวไซเบอร์คอร์มาเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเซตของมันอยู่แล้วไซเบอร์คอร์นะผมเลยไม่ได้เอามารวมกับพวกหุ่นยนต์แบบ no set นะครับผม <laughs> ลิโป้เข้าไปเช็คพุ่มแล้วเจอครับผมจังๆในป่าและคิวเลนเข้ามาปาดแวนเติม damage แต่ลิโป้ก็ยังคงเอาตัวรอดออกมาได้อะและเป็นซานิตนะฮะเข้าไป first blood โอเมก้าและคิวเลนกำลังจะตามไปติดแต่ว่าก่อนตายครับผมแวนยังซอยได้อยู่มาหลอดเข้ามาเติมแล้วปาดไปหนึ่งครั้งซานิตล่วงเหลือเทลตัวเดียวฮะแวนเห็นเพื่อนบวกต่ออย่างนี้แวนบอกต้องตามไป stun ให้หนึ่งทีแล้วจ้ามาหลอดปาดหนึ่งครั้งไหมเรียบร้อยครับผมเป็นเทลฮะโดนสอยยันหน้าป้อมฮะเอลสูเข้ามาเล็งและยิงไปไม่โดนนะเอลสูตัวนี้ยังไงยิงฟรีดีกว่าครับผม skill ไม่โดนแล้วป้อมยิงตายไปนะสำหรับมาหลอดโอ้โหเดือดจริงๆนะเริ่มมาเพียงสองนาทีฮะซัดจะไปสกอร์สามต่อสามแล้วนะ นี่กลับไปสวนนิดหนึ่งฮะ ดูอินบอกเฮ้ยคิวเลนเอาไหมเพื่อนแต่ Omen บอกเลยว่าแข็งมากๆนะฮะ skill เกราะของเขานะ ยิงเช็คไปฮะเรื่อยๆมาดึงเรียงเอลสูตัวนี้รอ item ยาวๆฮะมาดูเรื่องของ item กันบ้างนะฮะ ก็ เอลซูฮะ ออก item มาเป็นอ่าสายตีเร็วด้วยนะดูเหมือนเขาจะเล่นสายตีเร็วด้วยนะฮะยิงฟรีนะ ส่วนแวนฮะก็ไม่ได้เล่นแวนเวทนะเล่นแวนสายตีเร็วเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นสายคลีแหละ ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าตีเร็วกับตีเร็วใครจะเหนือกว่ากัน เพราะสังเกตว่าทีมไม่มีตัวเวทนะถ้าเกิดว่ามีใครแบบพลิกแพลงไอเทมนะอย่างแวนนะสามารถพลิกเป็นของเวทได้ดีเลยแหละโอ้โหดูอินฮะข้างบนโดนเก็บไปฮะแล้วคิวเลนพุ่งตรงมาหวังจะเก็บ Omen แต่ว่ามันถึกเหลือเกินฮะเก็บไม่ไหวนะ ส่วนฝั่งน้ำเงินนี่จะเป็นเทลนะออกของเวทนิดๆหน่อยๆได้นะฮะแต่ว่าออก full เวทเลยไม่ได้ โอ้โหแล้วซานิดเข้าไปสวนคิวเลนฮะแต่มีโอเมก้ามาปิดทางไม่ให้กลับโดนสะบัดออกและเรียบร้อยฮะคิวเลนปาดตูดไป สกอร์เป็นสี่ต่อสี่ฮะ นะฮะแวนกำลังแบบ ช้อปปิ้งซื้อไอเทมอยู่นะ ก็น่าจะออกมาเป็นเจ้าตัวดาบตีเร็วแหละนะฮะผมดาบแดงตีเร็วนะ เป็นกลางฮะเสียคลิปไปหนึ่ง wave หรือเปล่าอ้าวไม่เสียฮะกลับมากันทันนะเลนบนฮะก็ยังคงดูเดือดอย่างเช่นเคยฮะสำหรับ อ่า Omen แล้วก็อดูอินนะครับผมหวดกันไปหวดกันมาสองตัวนี้ ออกมาหลอดเข้าไปปาดชิคพุ่มไม่เจอใครเดินออกมาก่อนนะฮะเทลแอนนัท เกมตอนนี้เริ่มทรงๆแล้วฮะปะทะกันต้นเกมหนักหน่วงกันเหลือเกินนะ ขอทรงๆไว้ก่อนนะเปิดเป็นแบบมุมสูงดูกันบ้างนะฮะและเข้าไปจังหวะนี้คิวเลนปาดเทล stun สวยครับผมโดนสองและยังคงเอาชีวิตรอดเข้าป้อมมาได้นะแต่ว่ากลับไป stun ได้สวยเลยฮะ หุ่นยนต์ฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงินใครจะชนะนะในวันนี้ลิโป้กดแหวนเดินเข้าไปครับผมเอ้ยอย่าตีมังกรเพื่อนเราโซนอยู่นะแล้วเข้าไปหวังจะลัดมังกรตัวนี้แต่ลัดไม่ได้ฮะคิวเลนมีพันนิดนะมาหลอดช็อกไปไม่โดนใครฮะและปาดตามไปอีกหนึ่งทีแล้วจะเป็นลิโป้หรือเปล่าที่จะล่วงลิโป้ล่วงตามไปครับผมคิวเลนก็โดนซานิเก็บเหมือนกันแล้ว Omen มาขังโอเมก้าไว้ฮะอาดูอินพยายามจะไปล้วง carry ของฝั่งทีมสีน้ำเงินนะแต่ล้วงไม่ได้ฮะด้วยความที่ตัวเองเป็นตัวแทงนะและคิวเลนกดเกิดเข้ามาปาดไปเก็บไปได้สองฮะตรงนี้เข้าไปเก็บเทลอีกตัวไหมเทลกำลังยิงสู้อยู่ในป้อมไม่รอดฮะด้วยความที่ damage ของคิวเลนมันปาดเจ็บเหลือเกินนะ มีผู้รอดชีวิตก็คือเอลซูฮะสำหรับฝั่งทีมสีน้ำเงินนะยิงเนียนๆไปแต่ไม่รู้ยิงโดนหรือเปล่านะฮะ <laughs> เอาฮะลิโป้บอกเอ้ยป้อมค่าไก่อย่าแตะฮะผมตายได้แต่ป้อมห้ามแตกฮะนี่ คงกันบ้านไว้ได้อยู่เฮ้ยสกอร์เป็นแปดต่อแปดรู้สึกสกอร์ของสองทีมนี้เวลาต่อสู้กันคือจะเท่าๆกันตลอดเลยนะหลังจากจบ fight นะฮะสกอร์จะเท่ากันตลอดเลย อาแวนนะฮะเหมือน จะได้เป็นดาบสายฟ้าแล้วด้วยฮะ เอาเรื่องนะแวนสายตีเดียวดาบสายฟ้า ลิปโป้โดนปาดไปเลย เอส พี ครึ่งหลอดฮะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกฮะเพราะว่าลิปโป้สามารถกด ulti ดูดเลือดได้ตลอดนะ คิวเลนนะฮะมาแล้วฮะบ้านใครไม่รู้ขอฟาร์มหน่อยละกันนะฮะผมนี่แล้วจ้าเอ Omen นะจะโดนจับไหมเหมือนจะโดนจับว่าวนะฮะผมและเป็น Omen ฮะหลังจากที่ว่าวไปก็โดนลุมประชาทันแล้วฮะโอเมก้าอย่างเกรียนปั่นรัวๆครับผมแต่ว่าปิด damage ไม่ได้นะโอเมก้ากลับไป stun ได้อีกหนึ่งครั้งฮะซานิดนะฮะไล่เก็บคิวเลนและคิวเลนนะผมยังหายตัวรอดออกมาได้นะนี่วิ่งจุกไปจุกมาฮะตรงนี้ฮะโอ้โหบวกกันแบบยาวนานเหลือเกินลิปโป้กำลังจะตายแล้วบาลอดเดินเข้ามาปาดเรียบร้อยครับผมเก็บงานไปได้ฮะ รับไปถึงสองตัวฮะ Omen กับลิปโป้นะ ใต้ตีนป้อมตัวเองเลยและตรงนี้ฮะซานิดพยายามจะมาเก็บงานนะฮะ แต่ว่าโดนโอเมก้าปั่นขัดปั่นขัดแล้วแวนมาเติมไฟอีกจังหวะนี้เรียบร้อยซานิดหายฮะและเป็นเอลสุพยายามจะมายิงฟรีมาลอดมาลอดบอกเอ้ยแวนช่วยข้าหน่อยข้าไม่ไหวแล้วแล้วปาดได้เลือดอยู่ครับผมได้เรียบร้อยฮะปิด damage ไม่ได้นะสำหรับเอลสุตัวนี้ โหมาลอดปาดเมื่อกี้เลือดเด้งมาหนึ่งข้อเลยนะถือว่าปาดดูเลือดแรงมากๆฮะถ้าไม่มีตัดเลือดเกมนี้บอกเลยเล่นยากแน่นอนมีทั้งคิวเลนทั้งมาลอด เลนบนฮะพยายามจะไปโถมป้อมให้แวนยิงแหละฮะแต่ว่าคลิปหมดแล้วและเป็นอาดูอินที่โดนจับไว้แต่ป้อมยิงไม่ถึงแวนพยายามยิงฟรีลิปโป้มาเติมไฟอีกครับผมจะเป็นอาดูอินที่ตายตามไหมโอ้โหถึกจริงๆอาดูอินตัวนี้ฮะแล้วแวนกลับไปยิงฮะแวนบอกแล้วยังไงเพื่อนลิปโป้กดดูดเลือดครับผมพยายามจะตีดูดเลือดจากคลิปแต่ว่าเหมือนจะไม่มีจังหวะให้ตีแล้วตัวเองก็ตายไปฮะสานิตามมากด ulti ไปก่อนเพื่อไม่สนเกราะในการโจมตีของเขาฮะและจะตีตัวไหนยึกยักยึกยักอยู่ฮะจะได้สักตัวไหมและโดนกลับไปยกไม่ได้ฮะ จังหวะคือแบบ ตัวเองอยากล้วง carry นะแต่ว่าตัวแท้งฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยมากๆครับผมมันก็เลยยึกยักยึกยักนิดหน่อยมาหลอดช็อกมาในป้อมฮะและเป็นคิวเลนมาเติมไฟครับผมและโดนป่าตูดออกไปอีกหนึ่งตัวฮะป้อมก็แตกด้วยนะเอาแล้วฮะตอนนี้ฝั่งทีมสมดุลนะ เหมือนจะได้เปรียบยังไงไม่รู้ฮะบุกรัวๆเลยอันนี้ย้ำอีกครั้งก็คือผมไม่ได้จัดทีมไม่ได้อะไรเลยนะฮะใครเข้ามาเร็วเข้ามาช้าเลือกอยู่ตำแหน่งไหนคือสามารถเลือกกันได้เลยแล้วก็ต่างคนต่างไม่รู้จักกันเลยนะฮะโอ้โหแล้วเข้ามาป่าชุดเดียวหายสองฮะมาหลอดช็อกมาอีกซานิดบอกอยู่ไม่ได้แล้วฮะจังหวะอย่างนี้ถอยดีกว่าฮะ โอ้โหจะกันไหวไหมคลิปเวฟนี้เทลกดเทลเกิดมาแล้วฮะพยายามที่จะ skill เพื่อเคลียร์ creep ไปและ creep กำลังจะหมดอ่ะ creep หมดเรียบร้อยยังน่าจะกันป้อมได้อยู่นะแต่ว่าด้วยความที่มีโอเมก้าในทีมไม่สนใจฮะตีสดงดเชื่อบัวทองและเทล stun ไปอีกหนึ่งครั้งโอเมก้าบอกก็แทงไม่ไหวเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกัน เกมตึงเข้าให้แล้วฮะ เสียบอลแหลกไปก่อนฮะหนึ่งทาง เดือดเดือด โอเมก้า skin เพิ่งกลับมา rerun ขายด้วยนะตอนนี้ ใครอยากเป็นเจ้าของไปจัดกันได้เท่นะ skin นี้นะฮะของโอเมก้า ตอนเปิดตัวนี่คือแบบนักล่าเลยแหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีแบบ ตัวแบบว่าล็อกเป้าอะไรอย่างงี้เลยนะเออเจ๋งดิอันนี้ต้องเริ่มเดินเป็นแก๊งแก๊งนะฮะอยู่แยกไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่โอเมก้า Omen ฮะขออภัยนะครับผม Omen skin นี้นะไม่ใช่โอเมก้า โอเมก้า Omen โอมานะครับผมคือตัวมันแบบ ชื่อเยอะนะครับผมจำผิดละโทษทีและเลนล่างฮะเอลสูแยกดันลึกเกินไปฮะโดนคิวเลนมาหลอดแล้วก็แวนมาปิด เกมเริ่มตึงฮะตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดและตรงนี้คิวเลนเข้ามาป่าแล้ว โอ้โหโอ้โหโอเมก้าสะบัดออกไปให้เพื่อนรัวๆฮะแล้วกด แช่แข็งป้อมอีกฮะเอาแล้วฮะตาลอยู่หรือเปล่าในป้อมตัวเองแล้วเป็นเทลฮะที่ยิงฟรีอยู่ฮะเก็บ เจ้าตัวคิวเลนไปได้นะอ่าแล้วเป็นมาลอดฮะโดนเก็บเหมือนกันนะฮะโดยการโจมตีของป้อมนะ แต่เป็นแวนได้ triple kill นะไม่รู้ว่าเทลได้ triple kill เหมือนกันหรือเปล่าอ่ะได้เหมือนกันนะครับผมได้เหมือนกันนะ อ่า carry เกิดมาไม่ธรรมดานะสำหรับเทลตอนนี้เงินอยู่ที่ หกพันสองร้อย นะฮะถือว่าเงินไม่ได้น้อยเท่าไหร่นะเป็นอันดับที่สองของเกมเลยแหละ อันดับหนึ่งเป็นแวนนะฮะ แปดพันสองร้อย นะ อันดับสามก็น่าจะเป็นคิวเลนนะครับ หกพัน คิวเลนเล็งไปที่ Dark Slayer ฮะ รอรอเพื่อนเอ้ยเพื่อนเมื่อไรจะมาแล้วก็เปิดไปฮะเพื่อนมากันแล้ว เมกาโซนไว้อย่าเข้ามานะจ๊ะตรงนี้ถิ่นของพี่ครับผมและไม่มีใครกล้าเข้าตามคาดฮะ Omen พยายามเข้าไปโซนลึกดูครับผมแต่ว่าตัวเองฮะลึกเกินไปหรือเปล่าแล้วจะออกได้ไหมเอลสูยิงตอนนี้เหมือนสกิดยิงไม่เข้าเลยแล้วเป็นคิวเลนเข้ามาล้วงและเรียบร้อยครับผมล่วงไปสามฮะ โอสุกดเกิดมาหวังจะแก้มือเอาเทลยิงเทลยิงคิวเลนเกือบตายยิงแรงจริงๆแหวนก็เกือบตายนะทุกคนฮะ เทลจะเป็น the แบกให้กับทีมหรือเปล่าเกมนี้ ยิงยิงยิงโอ้โหยิงเอ้ยมันเต้นให้ยิงมันเต้นให้ยิงอย่างงี้โอ้โหแล้วเป็นคิวเลนเข้ามาปาดฮะแล้วเป็นการซ้อนแผนนะผมโอ้โห เรียบร้อยเลยแต่ว่าแลกไปด้วยชีวิตของคิวเลนเหมือนกันนะ เกิดแล้วหนึ่งคนฮะเป็น Omen เกิดมาจะเคลียร์ creep ออกก่อนได้หรือเปล่าฮะและพยายามเคลียร์ creep อยู่โอเมก้ากดกันป้อมฮะผมแล้วสะบัดรัวๆโอ้โหตีเข้าใกล้กันไม่ได้เลยนะโดนสะบัดรัวๆอย่างนี้ ซานิสบอกโอ้มึงเกิดนะเพื่อนเอ้ยกำลังจะตายแล้วโหมาหลอดเข้ามาป่ายันป้อมในฮะ creep เข้ามาอีก wave Omen บอกต้องเป็นหน้าที่ของฉันใช่ไหมที่ต้องออกไปเคลียร์ creep และเรียบร้อยครับผมการเคลียร์ creep ครั้งแรกกับชีวิตของเขาฮะตามไปด้วยลิโป้ติดๆฮะซานิสตัวเดียวฮะจะการยังไงดีเขามีโอเมก้าตีป้อมสดกันแล้วมาหลอดช็อกเข้ามาโดนสามฮะเอลสูยิงไปยังได้อยู่มาหลอดกำลังจะตายเทลยิงฟรีอยู่ฮะแหวนก็ยิงฟรีป้อมรัวๆไปแต่ป้อมไม่น่าจะแตกถ้าเกิดว่าคลิปชุดนี้มาแตกแน่นอนและเรียบร้อยครับผมยื้อกันมาตั้งนานนะสุดท้ายเป็นทีมฝั่งสีแดงที่ได้รับชัยชนะไปโอ้โห เกมคือแบบสูสีสูสีมาในช่วงต้นเกมมากๆนะแต่ว่ามาเสีย fight เอาเอาหลังๆนะครับผมคิวเลนเริ่มเกิดเริ่มล้วงได้นะแต่จริงๆผมมองในมุมกลับกันถ้าเกิดว่า เกมฝั่งทีมสีน้ำเงินอะ save ได้นะครับผมในช่วงต้นเกมมากกว่านี้นะผมว่า late game มาทีมสีแดงมีสยองนะมี carry สอง offlane สามนะครับผมเออผมว่ามีสยองอะ แต่นะครับผมก็ตามนี้ฮะเป็นแวนที่ได้ MVP ไป score kill สิบสามต่อหนึ่ง assist สิบสองนะครับผมก็เล่นสนุกสนุกไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมแพ้ชนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบอย่างที่บอกไม่ได้จัดอะไรมาให้มันแบบนี้อยู่แล้วเราต้องการความแบบ สดใหม่ในเกมนะครับผมเราก็เลยเล่นอย่างนี้กันอ่าเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ เพื่อบอกเราว่าชอบและอยากดูต่ออยากมีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเรากันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ